มาดูนะครับ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของมีดที่แบ่งซ้ายขวานะครับ ไม้ไล่เล่มนี้นะครับ ปลายไม้ไล่จะมีสูงขึ้นไปจะมีหลายปลายมากนะครับ <coughs> แล้วมีน้ำเยอะนะครับ ทีนี้ผมก็จะตัดไอ้ตัวเนี้ยโดยไม่ให้น้ำหล่นเยอะเกินไปนะครับ โดยที่ให้น้ำหล่น น้อยที่สุดนะครับ ลักษณะของการตัดก็คือการตัดเฉียงนะครับ การตัดเฉียงพอการตัดเฉียงเนี่ยมันจะทำให้แรงต้านไม่มีนะครับ พอแรงต้านไม่มีปุ๊บเห็นไหมครับน้ำยังอยู่เหมือนเดิมครับ น้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับน้ำอยู่เหมือนเดิมไม่กระดิกนะครับ ถ้าผมตัดอีกร่องรอยหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะกระดิกน้อยที่สุดนะครับพยายามให้ไม้กระดิกน้อยที่สุดนี่คือคุณสมบัติพิเศษของ เจ้ามีดคม จิกนะครับ นี่คือคุณสมบัติของเจ้ามีดคมจิก ซึ่งเราจะ ไม่ต้อง ทำให้ไม้เนี่ยกระดกมากนะครับ ถ้าไม้กระดกมากเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นแมลงไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆที่ทำให้ระคายเคืองนะครับมันก็จะ ตกลงมาโดนเรานะครับเพราะฉะนั้น ทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะทำงานลักษณะนี้ก็คือ ต้องเป็นมีดคมจิกนะครับ มีดคมจิกก็คือมีดแบ่งซ้ายขวานั่นแหละนะครับ แต่นี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่า พอเราสร้างคมลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย พอเราสร้างคมลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะมี อยู่บางท่านที่ไม่เข้าใจนะครับ บางท่านที่ไม่เข้าใจเขาจะให้ข้อมูลมาผิดๆว่าการสร้างมีดคมแบ่งซ้ายขวา มันจะทำให้มีดเนี่ยพลิกเวลาฟันนะครับพลิกและเกิดอันตรายนะครับ ผมจะ ทำให้ดูนะครับว่า มันจะไขข้อข้องใจนะครับว่า มันจะพลิกเหมือนที่คำ ที่หลายๆท่านไม่เข้าใจแล้ว กลัวว่ามันจะพลิกหรือเปล่านะครับผมจะตัดไม้ท่อนนี้นะครับแล้วเรามาดูการตัดนะครับธรรมชาติของไม้มีดที่ทำตัดแล้วพลิกเนี่ย คือมีดที่ตัดแล้วมีรอยตัดที่โค้งนะครับเมื่อปะทะเข้าไปใน ชิ้นงานแล้วมีรอยปะทะที่โค้ง นะครับก็คือพอเข้าไปในเนื้อไม้แล้วไม้โค้งนะครับ มาดูว่า มันจะโค้งไม่โค้งนะครับ ผมจะตัดด้วยมือที่ผมไม่ถนัดนะครับเพราะว่าผมตัดด้วยมือขวาเพราะว่าจริงๆแล้วมีดครั้งนี้มีดเล่มนี้เป็นมีดที่ใช้สำหรับมือขวาแต่ผมใช้มีดด้านซ้ายแต่ผมจะ ทำการตัดด้วยมีดมือด้วยมือขวานะครับแล้วก็ถ่ายวีดีโออีกข้างหนึ่งนะครับดูว่า ตัวมีดเนี่ยมันจะโค้งหรือเปล่านะครับ หรือว่ารอยฟันมันจะโค้งหรือเปล่านะครับ เรามาดูรอยฟันนะครับ สำหรับไขข้อข้องใจสำหรับท่านที่ มีความเข้าใจผิดว่าถ้ามีดคมแบ่งซ้ายขวาเวลาฟันแล้วมันจะโค้งนะครับ ดูรอยฟันครับถ้าสมมติเรามีไม้บรรทัดนะครับ เราจะเห็นว่า รอยฟันเนี่ย มันลงไปตรงๆเลยนะครับ มันลงไปตรงๆซึ่ง มันก็น่าจะชี้ชัดได้ว่า ลักษณะของมีดคมที่แบ่งซ้ายขวาเนี่ย เวลาฟันนะครับมันจะไม่โค้งบิดไปบิดมาเหมือนมีดคมฝรั่งนะครับ มันจะไม่บิดไปบิดมามีดคมฝรั่งเพราะฉะนั้น ปัญหาที่กลัวว่ามีดจะพลิกเกิดอันตรายครับ ตรงนี้ก็ตัดไปนะครับ ตัดไปนะครับเพราะว่า มันสามารถตัดเฉือนได้แบบตรงนะครับ ตัดเฉือนได้ตรงมากนะครับทั้งที่ การตัดเนี่ยตัดในลักษณะเอียงนะครับ ทั้งที่การตัดในลักษณะเอียงนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะไขข้อข้องใจนะครับสำหรับท่านที่กลัวว่า ถ้ามีดที่แบ่งคมซ้ายขวาแล้วมันจะทำให้มีดแฉลบนะครับ ก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปนะครับ มันยืนยันได้ชัดเจนว่า มัน ตัดผ่านเป้าหมายได้ตรงมากนะครับเพราะมันมีในส่วนของฝั่งที่เรียบที่คอยประคองนะครับและฝั่งที่นูนที่คอยระเบิดไม้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับแต่อันนี้อาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่เพราะว่า มันจะไม่ได้อยู่ในช่วงปะทะแล้วมันจะอยู่ในช่วงปลายๆนะครับ ช่วงปลายๆของมีดนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูอีกทีนึง นะครับมันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับมันอยู่ในช่วงของปลายมีดและ ผมต้องตัดด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า มันมีเจ้าตัวหน่อตรงนี้อยู่นะครับ เพราะการตัดจึงเป็นลักษณะการตัดให้ตวัดลงนะครับเพราะว่าตัดตวัดลงปุ๊บมันก็จะมีรอยโค้งนิดนึงนะครับนี่คือการตัดแบบตวัดลงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ